สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Seven Knight Rebirth นะ มาถึงก็เข้าเดือนตุลาคมนะครับผมก็ ตู้ rate up มาใหม่นะครับ แล้วเขาก็แจกเรามา 1 ตัวฟรีๆนะ ก็คือเจ้าพ่อหนุ่ม ผมยาว สุดเท่คนนี้ นะครับ แจกมาให้ผู้เล่นทุกคนอยากจะทำต่อชัวร์ นะครับ ผมต้องการเพียง 6 ตัวนะครับผมแล้วผมก็ได้เติมเงิน เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าเติมแพ็คแบบไหนบ้าง แต่ตอนนี้ มีทั้งหมด 540 ตัว ดูซิว่า 6 ตัวเนี่ยมันจะพอไหม อ่ะ เริ่มกันเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ข้าม cutscene ดิครับ นะครับ 20 ใบผ่านไปนะเพื่อนๆ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เกลือครับวันนี้ เกลือแบบเค็มๆ ผ่านไปแล้ว 40 ใบครับ <laughs> มาแล้ว ใช่หรือเปล่า เพลตันมาแทนครับ โอเค โอเค ล้างตู้สินะ โอเค โอ้โห โอ้โห ผมไม่ชอบอะไรที่แบบว่าเปิดมาแล้วเป็นดำๆอย่างเงี้ยเลยอะ อ่ะ อีก 67 โลนะ เราจะกลายเป็น เราจะได้ ล้างตู้รอบแรกนะ ดูซิว่า จะออกก่อนหรือเปล่า เฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะ เฮ้ย มาหรือเปล่า โอ้โห 40 โอ้โห ผมขอ ล้างดวงหน่อยเว้ย <laughs> ล้างดวงหน่อยครับทุกคน ผมว่ามันแปลกๆนะ โอเคครับ กลับไปตู้นี้ต่อ ออกก่อนบ้างเถอะ ออกก่อนดี ออกก่อนเลยดีเพื่อน โหย ผมมันเอาอะ ผมมาเล่นผมแน่เลยวะ ตรงนี้ ล้างตู้ครับ <laughs> ตรงนี้ได้ล้างตู้แน่นอน โอเค ผมว่าเรียบร้อย ล้างตู้เรียบร้อย ไอ้หนุ่ม การันตีมาแล้ว1ตัว โอ้โห ดัมเมียมดัมเมียมครับทุกคน ผมว่าไม่แปลกๆไหม เฮ้ย <laughs> จานใจร้ายเกินน้อง โอ้โห เกมดี เอาหนักอะโอ้โห ดำยังไงไม่เหมือนตอนผมเปิดแทโอเลยวะ ตอนเปิดแทโอผมดวงดีจัดเลย โอ้โห ขอโทษครับ อ่ะ คือ รีตู้ไปแล้ว2ตัวแล้วนะผมต้องการอีก4ตัวนะในกับ292ใบนะ มาเลยได้ไหม เฮ้ยมึงไม่คิดจะแบบว่าโพ่งป้างออกมาบ้างเหรอวะ มีควันอ่ะขอควันดำๆหน่อยได้ไหม โอ้โห เกมดี very good ครับเพื่อนๆ มันเอาเราหนักมันเอาเราหนักบอกเลยมันเอาเราหนัก โอ้โห มันดำจังวะ เฮ้ยออกก่อนวะ ใช่ป่ะ โอ้โหอารากอนวะ เอามาทำไมวะเนี่ย ไปกันต่อ <laughs> โอ้โห ไปกันต่อทุกคน ไปกันต่อโอ้โหมันเอาผมหนักมันเอาผมหนักมาแน่นอนอย่างนี้ หมายถึงล้างตู้แน่นอนเฮ้ย ไป ลาเนีย โนโฮ โอเค ไม่ได้การันตีโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเค ถือว่าโอเคฮะ คุยกันได้อย่างนี้ โอ้โห หนุ่ม เป็นออกเป็นตัวทองถ้าเป็นจะเอาตัวทองเป็นตัวอื่นบ้างได้ไหมไอ้พวกเป็นลูลี่เป็น ตัว damage อะ โอ้โห อย่าไปวัยรุ่น แม่งเอาอีกแล้ว เอาผมว่าอีกมันได้ประมาณ4มันจะขาดอีก2ตัวผมว่านะ จากที่เดาจากดูจากที่มันให้เราตอนนี้นะ ก็คือ ไป ฮือ โอเคใช้แค่50ใช้แค่ครึ่งรอบก็พอโอเคอยู่ ขอได้ไหม ก่อนนั้นเนี่ย40ใบเนี่ยขอได้ไหมเพื่อน โอ้โหแดงเยอะมากแต่แบบ ก็10ไอ้เอ้ย โอ้โหใครวะเนี่ยแบ็คโรดไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย ใคร ไม่ใช่ใช่ปะ ฟรีทั้ง <laughs> แล้วมึงจะมีควันทำมะเขืออะไรเนี่ย โอ้โห โอเค เราไปดูนะในคลังว่า เราได้ไปทั้งหมดกี่ใบนะครับได้มาทั้งหมด ได้ทั้งหมดทำได้แค่44นะจะขาดอีก2ตัว นะครับ สุดๆไปเลยเกมดี very good bro เดี๋ยวผมต้องไปทำให้มันขึ้น6ดาวด้วยยังไม่ทำเลย โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็เดี๋ยว น่าจะทำให้ถึง C6 แหละ แต่อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะ ขอเปิดเล่นๆด้วยรูบี้สักหน่อยดิ โอ้โห ผมจะเหลือไว้สัก 5,000 พอ โอเคพอก่อน ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน เปิดไปหมดไป <laughs> เอ้ยมาก่อนวะเนี่ย มาก่อนว่ะทุกคน น้องมันมาก่อนนะ เฮ้ยเหลือตัวเดียวอ่ะ โอเคเลย เท่าไหร่อะเราใช้ไปทั้งหมด300-400เหรอผมจำไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าดวงดีขนาดนั้น นะฮะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไว้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะกด Subscribe ช่องให้ผมหน่อยนะ แล้วก็กดตามไว้ได้นะครับผมมือใหม่หัดทำคลิปนะครับผมก็ ย้ายมาเล่นจากRagnarok เนาะก็มาเล่นเกม turn-based บ้างนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ